สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ข่าวที่สังคมให้ความสนใจอย่างมากคงหนีไม่พ้นประเด็น วิกฤตศรัทธาในวงการสงฆ์ที่ไขวงกว้างออกไปอย่างต่อเนื่อง จากเรื่องราวของสีกากอล์ฟ และเงินปริศนาที่เชื่อมโยงกับพระสงฆ์หลายรูปทำให้เกิดคำถามใหญ่ถึงความโปร่งใสและการธำรงไว้ซึ่งพระธรรมวินัย วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงความคืบหน้าของเรื่องนี้กันครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากข่าวที่อดีตพระสงฆ์หลายรูปโดยเฉพาะ อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดังแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี ที่เคยเป็นที่นับถือของสาธุชนได้ ลาสิกขาอย่างกระทันหัน เบื้องหลังที่ปรากฏออกมานั้นสร้างความตกตะลึงให้กับสังคม นั่นคือเรื่องของสีกากอล์ฟซึ่งถูกกล่าวหาว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระสงฆ์เหล่านั้น และยังพัวพันกับเงินจำนวนมหาศาลที่คาดว่ามีที่มาจากเงินบริจาคของวัด จากข้อมูลล่าสุดที่ถูกเปิดเผยสีกากอล์ฟได้ออกมายอมรับถึงความสัมพันธ์กับอดีตพระสงฆ์หลายรูปจริง ส่วนเรื่องของเงิน 12 ล้านบาทที่ถูกกล่าวถึง มีการชี้แจงว่าเป็นการจัดการเงินร่วมกันกับอดีตพระรูปหนึ่ง ที่ได้มาจากญาติโยมถวายเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ แต่ประเด็นที่สังคมยังคงกังขา คือความโปร่งใสของเงินบริจาค ว่ามีการนำไปใช้จ่ายผิดวัตถุประสงค์หรือไม่ และเหตุใดเงินจำนวนมากเช่นนี้ จึงไปอยู่ในความดูแลของสีกาผู้นี้ การสืบสวนสอบสวนของเจ้า หน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงดำเนินไปอย่างเข้มข้น มีการเรียกสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องไปแล้วหลายราย ไม่ว่าจะเป็นอดีตพระสงฆ์สีกากอล์ฟรวมถึงบุคคลใกล้ชิด เพื่อสาวถึงเส้นทางการเงินและความเกี่ยวข้องของทุกฝ่าย ซึ่งเป็นที่น่าจับตาว่าใครจะต้องรับผิดชอบต่อเรื่องที่เกิดขึ้นบ้าง ประเด็นที่น่าเป็นห่วงไม่ใช่แค่เรื่องของการผิดพระธรรมวินัยของพระสงฆ์เท่านั้นครับ แต่ยังรวมไปถึงผลกระทบต่อศรัทธาของประชาชนที่มีต่อพระพุทธศาสนาอย่างรุนแรง หลายฝ่ายออกมาเรียกร้องให้มีการปฏิรูปวงการสงฆ์อย่างจริงจัง ไม่ใช่เพียงแค่การจับสึกพระที่กระทำผิดเท่านั้น แต่ต้องลงลึกไปถึงการตรวจสอบระบบการเงินของวัด การกำกับดูแลพฤติกรรมของพระสงฆ์และการสร้างกลไกป้องกันการทุจริตที่รัดกุมมากขึ้น เพื่อไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นซ้ำอีก และเพื่อให้พระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งทางใจได้อย่างแท้จริง ขณะนี้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และคณะสงฆ์เองก็ได้รับลูกในเรื่องนี้ โดยได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง และกำชับให้วัดต่างๆ มีความโปร่งใสในการบริหารจัดการเงิน รวมถึงพฤติกรรมของพระสงฆ์อย่างไรก็ตาม คำถามที่สังคมรอคอยคำตอบคือบทลงโทษที่จะเกิดขึ้นกับผู้กระทำผิด ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใด จะรุนแรงและเด็ดขาดเพียงพอหรือไม่ เพื่อคืนความศรัทธาให้กับประชาชน เรื่องราวของวิกฤตศรัทธานี้ยังคงเป็นมหากาพย์ที่ต้องติดตามกันต่อไปครับ สังคมกำลังจับตาว่าท้ายที่สุด แล้วความจริงทั้งหมดจะถูกเปิดเผยออกมาอย่างไร และจะมีมาตรการใดที่จะช่วยฟื้นฟูศรัทธา และธำรงไว้ซึ่งความบริสุทธิ์ของพระธรรมวินัยได้ระยะยาว เราจะรายงานความคืบหน้าให้ทราบต่อไปครับ